ธรรมนัสมือขวาของอนุทิน และเรื่องอื้อฉาวฉ้อโกงครั้งประวัติศาสตร์ ประเทศไทยกำลังสั่นคลอนภูมิใจไทย ป้อมปราการแห่งอำนาจ ที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งของอนุทินกำลังสูญเสียความไว้วางใจทุกวัน ในพื้นที่ชายแดนที่พรรค BJT เคยครองเสียงทุกเสียง ผู้มีสิทธิเลือกตั้ง เริ่มหันหลังกลับอำนาจที่พรรคนี้เคยโอบอุ้มกำลังสั่นคลอนราวกับกำลังจะพังทลาย แต่การโจมตีครั้งร้ายแรงยังไม่หยุดลง เรื่องอื้อฉาวฉ้อโกง เงินดำ การพนันออนไลน์ ได้ระเบิดขึ้นกลางเวทีการเมือง และชื่อที่ทำให้คนกรุงเทพสะเทือนขวัญก็คือธรรมนัสพ่อหมเผ่า บุคคลที่ครั้งหนึ่งเคยถูกยกย่องว่าเป็นแขนงที่ทรงอิทธิพลที่สุดของอนุทิน ทันใดนั้นเขาก็ถูกจับกุมในการสืบสวนครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี ด้วยข้อกล่าวหามากมายที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายฟอกเงินข้ามพรมแดน สายการพนันออนไลน์มูลค่าหลายหมื่นล้านบาท ผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังระบบฉ้อโกงไฮเทค ทั้งหมดนี้ราวกับระเบิดการเมืองที่กำลังระเบิดอยู่ฐานว่าอำนาจมืดรอบตัวอนุทินได้หลุดจากการควบคุมแล้ว ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังเครือข่ายขนาดยักษ์นี้